การเปิดพื้นที่ในมหาวิทยาลัยให้เป็นชุมชนวิชาการ ถือเป็นอีกภารกิจหนึ่งในยุทธศาสตร์ด้านการบริการวิชาการของมหาวิทยาลัย ในการนำองค์ความรู้จากการวิจัยและการบริการวิชาการ เผยแพร่และถ่ายทอดสู่นักศึกษา บุคลากรในมหาวิทยาลัย ประชาชน ชุมชน และสาธารณชนทั่วไป ได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ และสามารถยกระดับชุมชนให้มีคุณภาพและยั่งยืน พร้อมทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์ ผลการดำเนินงานด้านการวิจัย และบริการวิชาการของมหาวิทยาลัย ให้ประชาชนทั่วไปได้รับรู้ และภูมิใจต่อมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ แล้วก็อยู่กับดิฉันค่ะ มินทิราอาจปาสาค่ะ อยู่ภายในงานที่มีชื่อว่านะคะ ชุมชนวิชาการครั้งที่ 2 ค่ะ แล้วก็บรรยากาศภายในงานนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มคึกคักแล้วนะคะ เพราะว่ามีศูนย์วิจัยวิชาการต่างๆนะคะ มาจัดแสดงสินค้าไม่ว่าจะเป็นอาหารข้าวของเครื่องใช้หรือว่า ผลิตภัณฑ์ที่ทำจาก handmade นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ เชิญค่ะ
Put your hands up, you're surrounded. The whole love thing, I clowned it. Then who's the joker? I guess I'm it.
สวัสดี ค่
'Cause I let it
สวัสดี
ะ
right go.
ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณลุงสุชนนะคะ ก็เป็นหัวหน้าของ เกษตรชุมชนเกษตรพอเพียงของหมู่บ้านสารพีนั่นเองนะคะ วันนี้คุณลุงเอาของอะไรมาขายบ้างอะคะ
ก็วันนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาได้เชิญมาร่วมออกบูธก็จะมีอยู่ด้วยกัน4เรื่องนะเรื่องแรกเป็นการจัดการสุขภาพชุมชนการใช้พลังงานทดแทนเศรษฐกิจพอเพียงโครงการพระราชดำริ
อืม
แล้วก็แปรรูปผลผลิตทางการเกษตร
ค่ะ
ในวันนี้ก็ที่ของที่มันจะมาเป็นในเรื่องของการแปรรูปส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของ
ด้านหลัง
กล้วยทอดกรอบนะข้าวเกรียบปลาทู
ใช่
นะแล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวจากมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นพวกนี้ ที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเนี่ยไปบูรณาการร่วม
อ่าแล้ววันนี้ได้ยินว่ายอดขายดีมากเลยใช่ไหมคะคุณลุง
อ๋อหมดแล้วเนี่ยเหลือแค่บนโต๊ะแค่นี้แหละ
หมดแล้วนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวเราจะไปดู
ขายดี อ่า
ทางมะพร้าวกันนะคะว่ามีอะไร
อ่าอ่า
Let it right go and I found it.
บ้าง
Time has never been my best suit. Now I got everything except you. You moved out of my heart, still got the bruise. I give it all back to be next to you.
ค่ะตอน นี้นะคะด้านหลังของดิฉันนะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ที่ทำขึ้นจากมะพร้าวนั่นเองนะคะเดี๋ยวให้คุณลุงแนะนำดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นบูธน้ำมันมะพร้าวแปรรูปซึ่งมะพร้าวที่เราทำอยู่เนี่ยเป็นมะพร้าวออร์แกนิกเราจะไม่ใช้สารเคมีเราก็เอามะพร้าวเนี่ยมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ดูแล body เรา
อ๋อดูแล body เรา
ใช่แล้วทั้งดื่มกินอย่างเช่นน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเราเอาดื่มกินดีท็อกร่างกายได้ ชโลมทั้งตัวนะผิวหนังไม่แห้งแล้วก็จะเป็นตัวสระผม
อ่า ค่ะ
ส้นเท้าแตก หลากหลายผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เกี่ยวกับมะพร้าวที่ทางศูนย์ได้ผลิตขึ้นมา
ค่ะ
นะ
แหมเรียกได้ว่าบูธเดียวเนี่ยครบทั้งตัวเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้คุณลุงฝากอะไรนิดๆหน่อยๆค่ะ
ใช่
เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
ก็อยากจะฝากว่าหากชุมชนไหนที่อยากจะเรียนรู้เข้ามาเรียนรู้ได้ที่ศูนย์เรียนรู้บ้านสารพีหรือไม่ก็ติดต่อทางมหาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเนี่ยบูรณาการร่วมกันหมด จะรู้กันหมดครับ
ค่ะ วันนี้ขอขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
Why are you following me? It's like I'm missing you, a sign is written on my face. Why, yeah, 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 yeah. It's like everybody knows, 'cause everywhere I go, the whole world is singing to me, yeah. Cecilia, you're breaking my heart. You're shaking my confidence.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บูธของอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ โดยท่านอาจารย์ศรีวรรณท่านอาจารย์เบญจวรรณแล้วก็ท่านอาจารย์ชัชดาพรค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องผ้าทอมือกันนะคะ ว่ามีผ้าประเภทไหนบ้างอะค่ะ
ค่ะที่บ้านดุงของเรานะคะก็จะทอประเภทผ้าขาวม้านะคะส่วนใหญ่ก็จะมีผ้าขาวม้าที่เป็นผ้าสีพื้นนะคะออกแนว earth tone นะคะสีผ้าก็จะย้อมจากต้นเข ซึ่งให้สีแดงแล้วก็ต้นฝาง
ค่ะ
ให้สีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นพอย้อมออกมาแล้วก็จะได้สีน้ำตาลนะคะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ซึ่งเกิดจากตำนานพญานาคใช่ไหมคะเป็นยังไง่คะ
อืมใช ค่ะซึ่งลายต่างๆที่เราออกมาเป็นลวดลายนี่นะคะมาดลบันดาลมาจากความเชื่อเรื่องของพญานาคค่ะเราก็มีลายของอย่างผ้าฝ้ายลายสิ้นอย่างนี้นะคะเราก็ออกมาเป็นกาบเอื้อคำชะโนดนะคะซึ่งเป็นลายใหม่เป็นลายเฉพาะของศูนย์อุดรธานีเลยนะคะค่ะนี่แหละค่ะเป็นแรงบันดาลใจแล้วสิ่งที่เรามีตราที่เราอยู่ที่ผ้าที่เราสร้างผลิตภัณฑ์ออกมาก็เป็นพญานาคนะคะซึ่งมีความอ่อนช้อยมากนะคะซึ่งอาจารย์เบญจวรรณได้ จำลองเอาตัวพญานาคเนี่ยที่มีความเชื่อของคนในอุดรนะคะแล้วก็ท้องถิ่นที่อยู่ใกล้เคียงอ่ะมาบรรจงไว้ที่เป็นสัญลักษณ์ของเรานะคะค่ะเชิญ
ค่ะซึ่งเสื้อผ้าก็จะเป็นลายนี้ก็คือเป็นเสื้อบุรุษนะคะ เป็นใบอ่อนของต้นพญานาคนะคะ ซึ่งก็จะเป็นลวดลายของเศียรท่าน เพราะว่าแสดงถึงวัฒนธรรมและก็อัตลักษณ์ของเรา อันนี้คือต้นคำชะโนดนะคะที่เกิดที่เมือง
ค่ะเป็นเกล็ด
คำชะโนดเท่านั้นนะคะ
อ่าใช่ใช่
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นลักษณะของต้นคำชะโนดใช่
ถูกต้องค่ะจะ
ใช่ค่ะใช่
ไหมคะ
มีเกล็ดค่ะค่ะ
จะมีเกล็ดเหมือนหนามเหมือนเป็นหนามใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะเหมือนหนามค่ะค่ะ เป็นแล้วก็จำลองสัญลักษณ์ของพญานาคก็คือท่านจะเป็นเกล็ดของท่านนะคะค่ะ
นอกเหนือจากจะเป็นเสื้อผ้าซึ่งเราสามารถจะนำภูมิปัญญาออกสู่ประชาคมโลกแล้ว เราก็ยังสามารถที่จะทำเป็นของที่ระลึก เป็นผ้าพันคอเป็นของที่ระลึกของใช้ได้ด้วย
อ่าใช่
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับผ้าไปสักพอเล็กน้อยแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้จะให้ท่านอาจารย์นะคะฝากอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะถึงคนที่มาเที่ยวมาซื้อสินค้าค่ะ
ค่ะก็ขอเชิญ พ่อแม่พี่น้องและก็ประชาชนนักเรียนนักศึกษาทั่วไปได้ช่วยกันส่งเสริมอนุรักษ์นะคะ ศิลปวัฒนธรรมพื้นเมืองนะคะสิ่งของเครื่องใช้ซึ่งเป็นของคนไทยเราให้สู่ประชาคมโลกนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดจากภูมิปัญญาเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านทั้งสองมากเลยนะคะ
Oh, Cecilia, I'm down on my knees. I'm begging you, please, to come home.
แล้วก็ที่ถืออยู่ในมือนี้นะคะก็คือไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะเป็นไอศครีมมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะแล้วเดี๋ยวจะถามคุณพี่เลยว่ามีไอเดียอะไรนะคะถึงมาทำไอศครีมมะม่วงหาวมะนาว
ก็เป็นที่รู้กันนะคะว่าด้วยอำเภอบางคนทีเป็นแหล่งซึ่งปลูกมะม่วงหาวมะนาวโห เยอะหลายพื้นที่เหมือนกัน และเนื่องจากว่าสถาบันวิจัยของราชภัฏสวนสุนันทาได้ลงทำเวที แล้วก็ชาวบ้านก็ได้คุยคิดว่าเขาอยากนอกจากมีน้ำมะม่วงหาวแล้วก็
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นคืออยากได้เป็นไอศครีมของมะม่วงหาวมะนาวโห หลังจากนั้นมาสถาบันวิจัยก็ได้คิดค้นสูตรแล้วก็ได้ปรุงแต่งรสให้เป็นไอศครีมสุขภาพมีรสที่กลมกล่อมอร่อยแล้วก็ ศูนย์ก็ได้ปรับรสชาติเพื่อให้เข้ากับทุกเพศทุกวัยนะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กหรือว่าวัยผู้ใหญ่ก็สามารถทานไอศครีมนี้ได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเป็นไอศครีมสุขภาพที่ไม่มีส่วนผสมของไขมันนะคะเพราะนั้นส่วนผสมทุกอย่างจะเป็นในรูปของนมถั่วเหลืองซึ่งดีต่อสุขภาพค่ะแล้วก็
อ๋อ
มีขายที่ตลาดน้ำบางน้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ เราได้รู้เกี่ยวกับไอศกรีมไปแล้วเนาะแต่ว่าบูธของคุณพี่ยังมีอย่างอื่นอีกใช่ไหมคะ
ค่ะนอกจาก ไอศครีมแล้วนะคะของตลาดน้ำบางน้อยไฮไลท์อย่างหนึ่งคือจะเป็นโรตีแต้จิ๋วแล้วก็ ข้าวปลาทูโบราณนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง อาหารหวานคือโรตีแต้จิ๋วเนี่ยจะเป็นขนมซึ่งเขาถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษแล้วก็สืบเนื่องต่อมาแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในตลาดน้ำบางน้อยส่วนข้าวปลาทูโบราณก็เป็นอีกเมนูหนึ่งซึ่งเป็นเอกลักษณ์ปลาทูเป็นเอกลักษณ์ของเมืองแม่กลองแล้วก็เมนูนี้ก็อยู่ใน ตลาดน้ำบางน้อยเหมือนกันค่ะ
นี่ก็อยากให้คุณพี่นะคะฝากอะไรนิดๆหน่อยๆค่ะเกี่ยวกับคนที่มาร่วมงานมาในงานในวันนี้ค่ะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ก็ได้หรือว่าจะเกี่ยวกับอะไรก็ได้ค่ะ
ค่ะ สำหรับ ท่านที่มาศึกษามาในงานบริการวิชาการในวันนี้นะคะนอกจากท่านจะได้มีความรู้ในเรื่องของวิชาการและท่านยังได้เรียนรู้เรื่องของศูนย์ ที่สถาบันได้ไปจัด ตั้งขึ้นตามสถานที่ต่างๆซึ่งศูนย์เหล่านี้นะคะนอกจากจะให้ความรู้ติดดาบให้กับองค์ความรู้ให้กับคนในชุมชนเพื่อที่จะทำงานให้กับ ชุมชนเพื่อเอาความรู้ที่สถาบันให้มาเนี่ยไปนำ ใช้ต่อกับชุมชนแล้วก็อยากให้ทุกๆท่านที่มาในงานนี้นะคะนอกจากท่านจะได้มีเห็นสินค้าวัสดุที่มาจากชุมชนที่หลากหลาย สินค้าที่มีคุณภาพท่านยังได้ความรู้ในเรื่องต่างๆอีกมากมายนะคะงั้นขออยากให้เรียนเชิญทุกท่านได้มางานบริการวิชาการทางนี้ ในช่วงปีต่อๆไปด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ
You're breaking my heart. You're shaking my confidence daily. Oh, Cecilia, I'm down on my knees. I'm begging you, please to come
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บูธของศูนย์วิจัยของตำบลบางนางลี่นะคะอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะแล้วก็อยู่กับคุณพี่ทั้งสองท่านนะคะวันนี้ได้นำส้มโอมาขายนะคะแล้วก็ได้ข่าวว่าศูนย์วิจัยของที่นี่เนี่ยได้ปรับใช้ในเรื่องของพลังงานทดแทนมาใช้ในการเกษตรใช่ไหมคะ
ส้มโอค่ะ ใช่ค่ะก็คือเรื่อง การทำแก๊สชีวภาพนะคะก็คือว่าทางมหาลัยเราเนี่ยเขาได้ไปทำการวิจัยแล้วก็ให้เรานำวัตถุดิบจากธรรมชาติที่ในชุมชนของเรามีเนี่ย
ค่ะ
มาทำเป็นแก๊สชีวภาพใช้ซึ่งทำให้ชุมชนของเรานี่รู้จักวิธีการนำวัตถุดิบจากธรรมชาติมาทำเป็นก๊าซชีวภาพใช้แล้วทำให้ ชุมชนของเรานี่ลดต้นทุนในการ ใช้จ่ายในครัวเรือน เรื่องแก๊สชีวภาพแล้วของเรายังเรื่องศูนย์ของเราก็ยังมีการทำปุ๋ยหมักชีวภาพและปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็การไล่แมลงแบบ
ภูมิปัญญาของชาวบ้าน
ลมควันแบบมันเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน
ค่ะ
ทางศูนย์ของเราค่ะ
ได้ข่าวว่าส้มโอนี่น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะเป็นไฮไลท์ของ
ใช่ค่ะ เป็นไฮไลท์ของสมุทรสงครามเลยค่ะ
ค่ะลูกใหญ่มากเลย
เป็นพันธุ์ของเขาใหญ่ค่ะ
เป็นส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่
ค่ะ
อ่า
แล้วก็วันนี้นะคะก็ขอบคุณมากนะคะแล้วก็อยากให้คุณพี่นะคะฝากอะไรนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับคนที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
ค่ะอย่างของตำบลบางลี่ของเราเนี่ยมันมีขึ้นชื่อสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่อย่างเช่นตลาดน้ำอัมพวา
แนะนำ
ค่ะ
ท่าบ้านแหลมแล้วก็ เรื่องดอนไหหลอดแล้วก็สวนส้มโอที่มีรสชาติที่อร่อยที่ไม่มีที่ไหนเปรียบได้เลย
นี่ก็ขอขอบคุณคุณพี่ทั้งสองมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
Where could she be? Does she still care about me? When will she finally come back to me?
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์วิจัยของตำบลคลองโหยงนะคะอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะคะแล้วก็ที่ขึ้นชื่อของที่นี่เลยก็คือข้าวปลอดภัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อยากจะถามนิดนึงนะคะว่ามีวิธีการผลิตยังไงถึงเรียกว่าข้าวปลอดภัยคะ
ครับ ข้าวปลอดภัยก็คือ เราจะ ลดสารเคมีนะครับเพราะเราจะทำเป็นอินทรีย์โดยไม่ได้นะครับเพราะพื้นที่เรามันอยู่ในเขตที่เขาทำเคมีมากเราก็เลยทำเป็นข้าวปลอดภัยคือใช้พวก ที่เรามีในแหล่งเรียนรู้เนี่ยพวกน้ำส้มควันไม้นะครับแล้วก็พวก EM พวกนี้ขับไล่แมลงแล้วก็ถ้าแมลงลงเยอะๆเนี่ยเราจะใช้สารเคมีแค่ 10% คือจะให้ปลอดภัยกับผู้บริโภคแล้วก็ ของเราเองด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าหากท่านใดสนใจก็มาซื้อได้เลยนะคะข้าวปลอดภัยที่นี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไข่เค็มใช่ไหมคะของที่นี่เป็นไข่เค็มสมุนไพรใช่ไหมคุณลุง
ใช่ครับ ไข่เค็มสมุนไพรครับ
ค่ะ ก็ทั้งอร่อยแล้วก็ทั้งมีประโยชน์เลยนะคะต่อสุขภาพแล้วเดี๋ยววันนี้จะให้คุณลุงนะคะฝากอะไรนิดๆหน่อยๆค่ะเกี่ยวกับคนที่มาที่ในงาน
ครับ ก็ ขอฝากนะครับสำหรับศูนย์ที่นี่นะครับเราเป็นศูนย์ให้ความรู้นะครับ ที่เราจับต้องได้นะครับ
ค่ะ
ปฏิบัติได้ ไม่ว่าจะเป็นการ ส่งเสริมอาชีพหรือจะเป็นการขยายพันธุ์พืช ประเภทนี้ครับแนะนำได้ทุกอย่างครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ
Oh, Cecilia, I'm down on my knees. I'm begging you, please
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงบูธสุดท้ายของเราแล้วนะคะเป็นศูนย์วิจัยการเรียนรู้ของเขตดุสิตของเรานั่นเองนะคะคุณพี่ตอนนี้ก็อยากให้คุณพี่พูดถึงหน่อยนะคะว่าด้านหลังของเราเนี่ยลูกค้าเนี่ยติดใจมากๆเลยอยากจะถามคุณพี่ว่าทำไมลูกค้าถึงติดใจมานวดกับคุณพี่คะ
ค่ะ อ๋อคือส่วนหนึ่งเนี่ยการนวดเนี่ยของเราเนี่ยได้รับการยอมรับเพราะว่า เราได้รับการถ่ายทอดมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาซึ่งตรงนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมี คณะนี้โดยตรงที่จะสอนเรื่องการนวดใช่ไหมคะแล้วก็เป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าราคาของเราเป็นราคาที่
ค่ะ ค่ะ
ไม่เอาเปรียบลูกค้าเป็นราคาที่ถูกอยู่แล้ว
ค่ะ
45 นาที100 บาท แล้วก็ ที่มาติดใจอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นยาหม่องตัวนี้ค่ะติดใจใน
เป็นตัวนี้ใช่ไหมคะ
ลูกค้ามาครั้งแรกเนี่ยติดใจในกลิ่นก่อนว่าทำไมหอมเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาดูว่าในนี้มีอะไรบ้างก็จะมีส่วนผสมของว่านลูกค้าถามเหมือนกันว่าสีที่ได้ออกมาเนี้ยผสมไหมเราก็บอกไม่ได้ผสมสีเป็นสีจากว่านจริงๆมีว่านหลายๆชนิด
ใช่ค่ะสีเขียวอ่อนๆเนาะ
ค่ะ เพราะเราเนี่ยซื่อสัตย์กับลูกค้าเราสามารถบอกทุกอย่าง จากที่ผลิตภัณฑ์อื่นจะไม่บอกว่ามีว่านอะไรบ้างแต่ของเราจะบอกหมดเราจะไม่มีการปิดบังตัวนี้ก็ได้มาจากของสวนสุนันทาเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ตัวนี้กลิ่นก็หอมมากเลยนะคะ
ค่ะ ตัวนี้ทาไปเนี่ยยาหม่องเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นยาหม่องอื่นเนี่ยทาปุ๊บมันจะรู้สึกร้อนทำให้ลูกค้าบางครั้งเนี่ยจะเกิดอาการแพ้
บางคนก็แพ้ใช่ไหมคะบางคนก็ไม่ชอบ
ค่ะแต่อันนี้จะเป็นยาหม่องเย็น แต่ทาไปเนี่ยมันจะค่อยๆร้อนค่อยๆซึมเข้าไปตามผิวหนังของเราตัวนี้เนี่ยลูกค้าใช้เนี่ย จะมีการบอกต่อเพราะว่า ได้ผลจากการที่ลูกค้าเท้าซ้นอันนี้
ค่ะ
แบบเขาใช้มาแล้วก็มาบอกต่อๆกันค่ะ
ค่ะ ว่าทาแล้วก็ได้ผลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
เรียกได้ว่าซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจกับลูกค้านะคะถึงได้ใจลูกค้าไปมากเลยทีเดียวค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพี่มากเลยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
Oh, Cecilia, I'm down on my knees. I'm begging you, please to come home. I'm begging you, begging you, please.
ค่ะวันนี้เราก็เดินจนทั่วงานแล้วนะคะก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารนะคะแล้วก็ของกินเล่นนะคะหรือว่าจะเป็นผ้าพันคอก็มีนะคะวันนี้เรียกได้ว่ามางานเดียวเนี่ยทั้งได้ความรู้แล้วก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านแล้วก็คนที่ทำงานด้วยค่ะก็ถ้าหากท่านใดที่สนใจนะคะก็อยากจะชวนเชิญนะคะทุกท่านนะคะมาเที่ยวที่งานได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
ค่ะงานชุมชนวิชาการครั้งที่2นะคะก็เป็นการจัดต่อเนื่องจากปีที่แล้วนะคะซึ่งเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาโดยสถาบันวิจัยและพัฒนานะคะได้มี ยุทธศาสตร์ในด้านของการเปิดพื้นที่ให้กับสังคมและชุมชนได้นำองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยมาเผยแพร่นะคะและเป็นการแลกเปลี่ยนวงวิชาการระหว่างแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะคะหลายๆภูมิภาคนะคะไม่ว่าจะเป็นทางภาค โซนทางเหนือนะคะมาจากจังหวัดพะเยานะคะซึ่งได้นำฝีมือหัตถกรรมจากหญ้าแฝกอย่างนี้นะคะหรือว่า ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะมานำเสนอหรือในมิติของภาคใต้นะคะจังหวัดระนองนะคะก็ได้เอาผลิตภัณฑ์ทางใต้นะคะน้ำแร่หรือว่ากายูนะคะเป็นต้นนำมาเสนอแล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากจังหวัดสมุทรสงครามนะคะซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ แรกเลยที่เราได้ไปบริการวิชาการซึ่งนับต่อเนื่องมาเป็นหลายปีนะคะซึ่งองค์ความรู้ต่างๆเนี้ยชุมชนต่างๆชุมชนได้ พี่น้องจากชุมชนต่างได้มีโอกาส มาพบปะ กันในเวทีนี้นะคะในเวลา3วันที่อยู่ด้วยกันนะคะปีนี้ก็เป็นที่น่าสนใจว่ามีองค์ความรู้เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะคะ เรื่องของไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนในเรื่องของการ รักษาสิ่งแวดล้อมการใช้พลังงานทดแทนต่างๆนะคะในเรื่องของ พยาบาลนะคะสุขภาพของชุมชนนะคะเป็นต้นซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็จะได้เผยแพร่ต่อไปในปีหน้านะคะแล้วก็จะได้เอาองค์ความรู้ต่างๆมาเผยแพร่ให้ท่านได้ให้กับหลายๆท่านนะที่สนใจมาร่วมงานได้เข้าเยี่ยมชมนะคะณโอกาสนี้ก็ขอเชิญนะคะท่านผู้ที่สนใจนะคะเรามีนัดกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาในช่วงของต้นปีมกรานะคะก็จะเป็นงานชุมชนวิชาการครั้งที่3ในปี 2559 ต่อไปเรียนเชิญทุกท่านค่ะ